สร้างได้สูงพี่น้องสูงสูง เพิ่นจะมีลิฟต์ขึ้นยอครับเนี่ยบันไดเลื่อนหรือมั้งครับเนี่ย ความสูงขนาดนี้ สถานีศรีกรีฑาครับ พรสว่างแดนดินถ่ายทอดทาง YouTube พี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งความคืบหน้าการก่อสร้าง รถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีศรีกรีฑา สูงครับพี่น้องได้แงนเบิ่งเอาครับพี่น้องเอ้ย ล่าสุดครับยี่สิบเจ็ดตุลาคมพี่น้อง ไปเบิ่งกันต่อครับ โอ้เสา มันสั่ง ทางขึ้นเบิ่งพี่น้อง เบิ่งกันยาวๆเลยครับการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองพี่น้อง อยู่ศรีกรีฑาครับยี่สิบเจ็ดตุลาคมพี่น้อง สวัสดีครับผมพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอโทษขออภัยครับไหวเมื่อเดียวยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรสว่างแดนดินครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรสว่างแดนดินครับ ขอโทษขออภัยเด้อครับอาจจะพูดผิด กิริยาวาจาบ่สุภาพกะ ขอโทษขออภัยครับอัมพรสว่างแดนดินก็ได้ ก็ขอบคุณครับทุกการติดตามกันกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อัมพรโดยดีตลอด เสมอมาพี่น้อง ยี่สิบเจ็ดตุลาครับเมื่อเนี่ยอัมพรสิบห้าอัปเดต การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองพี่น้อง เห็นป่ะครับสถานีหยังเนี่ย สูงสูงแบบนี้ สถานีหยังหัวครับพี่น้อง สูงแบบนี้ต้องศรีกรีฑาสายสีเหลืองครับ ช่วงลาดพร้าวสำโรง สถานีศรีกรีฑาพี่น้องเห็นป่ะ คุณนะโอ้ ยิ่งสูงยิ่งหนาคนว่าปาติโตสร้างได้จังได ไปครับไปเบิ่งทางขึ้นทางลงกันโดยรอบสถานีว่าเพียงไหน ไปครับพี่น้อง ทางขึ้นลงครับจุดที่หนึ่ง อยู่ติดกับ ธนาคารไทยพาณิชย์ครับ ความสูงพี่น้อง สูงจริงๆ ทางขึ้นลงพี่น้อง ศรีกรีฑา สร้างสูงแท้คุณนะครับ ยกระดับข้ามแยกกรุงเทพกรีฑาเลยครับ งามพี่น้องงาม สูงอีหลีครับ ศรีกรีฑา เบิ่งความสูงของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับพี่น้องเพิ่นสร้างได้ แจ่มครับ ไปตามกันต่อครับรูปแบบ สถานีทางขึ้นลงครับศรีกรีฑาสายสีเหลืองครับ สร้างได้สูงพี่น้องสูงสูง เพิ่นจะมีลิฟต์ขึ้นยอครับนี่บันไดเลื่อนหรือมั้งครับนี่ ความสูงขนาดนี้ สถานีศรีกรีฑาครับ พรสว่างแดนดินถ่ายทอดทาง YouTube พี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งความคืบหน้าการก่อสร้าง รถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีศรีกรีฑา สูงครับพี่น้องได้แงนเบิ่งเอาครับพี่น้องเอ้ย ล่าสุดครับยี่สิบเจ็ดตุลาคมพี่น้อง ไปเบิ่งกันต่อครับ โอ้เสา เพิ่นสร้าง ทางขึ้นเบิ่งพี่น้อง เบิ่งกันยาวๆเลยครับการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองพี่น้อง อยู่ศรีกรีฑาครับยี่สิบเจ็ดตุลาคมพี่น้อง ทางขึ้นลงครับพี่น้อง ฟังขาเข่าครับ ตอนนี้อยู่ฟังขาเข่าพี่น้อง ทางขึ้นลงฟังขาเข่าพี่น้อง ทางขึ้นลงฟังขาเข่าก็จะอยู่ติด นี่นะครับมองสวนสาธารณะนี่แหละครับพี่น้อง ตรงแยกกรุงเทพกรีฑาครับพี่น้อง ยี่สิบเจ็ดตุลาครับอัมพรภาพเดชเบิง เพิ่นรีบ เพิ่นก็ติดตั้งเลยพี่น้องอันนี้ทางขึ้นทางลง สร้างได้งามครับสร้างได้งามสร้างได้สูงพร้อมครับพี่น้อง ที่เพิ่นสร้างสูงเพราะว่าเพิ่นจะต้องสร้างยกระดับครับ ข้าม อ่าต่างระดับกรุงเทพกรีฑาพี่น้อง อัมพรผ้ายางเบิงรอบๆครับการก่อสร้างว่าเพิ่นสร้างหอไซแล้ว ก็คืบหน้าไปหลายครับ คืบหน้าหลายครับ เดือนตุลาแล้วพี่น้องเบิ่งเพิ่น ทางขึ้นลงครับ สถานี ศรีกรีฑา บรรยากาศโดยรอบครับพี่น้อง ถ่ายทอดโดยอัมพรสว่างแดนดินครับพี่น้อง นะครับบรรยากาศการจราจรก็ บ่ติดครับพี่น้องบ่ติดบ่ติด สบายสบายครับ ไปเบิ่งกันต่อครับ อัมพรพาพี่น้องเบิ่งความสูง สถานีศรีกรีฑาครับเพิ่นว่าเพิ่นสิเปิด ทดลองนี่แหละครับ ต้นเดือนปลายเดือนนาครับบ่แม่นปลายเดือนนาเนี่ย ต้นต้นปีครับต้นปีหน้าหกสิบหกพี่น้อง เพิ่นจะเปิดทดลองให้สามเดือนเลยนะเพิ่นว่าครับ พ่อนก็เลยพามาอัปเดตเบิ่งก่อนเพิ่นสิเปิดว่าเพิ่น สร้างฮอดไสแล้วครับ คืบหน้าไปถึงใด ให้เห็นความคืบหน้าครับ สายสีเหลือง สายได้สูงพี่น้องสูงสูงยี่หลียอมรับครับแจ่มแจ่ม พอพาเบิงบรรยากาศโดยรอบครับ ล่าสุดว่าศรีกรีฑาเพิ่นสร้างฮอดไส พาพี่น้อง เพิ่นจะเปิดต้นปีหน้าพี่น้อง อากาศพรก็เลยพามา อัปเดตการก่อสร้างเบิ่นว่าเพิ่น สร้างฮอดไสแล้วความคืบหน้าครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันต่อครับ ทางขึ้นลงฟังขาเข่าอีกจุดหนึ่งครับพี่น้อง ความคืบหน้าครับ รีบเพิ่นกาเฮ็ดโครงสร้างติดตั้งโครงสร้างนะครับพี่น้อง ติดตั้งโครงสร้างได้หลายแล้วครับพี่น้อง ศรีกรีฑาครับ สายสีเหลือง ยี่สิบเจ็ดตุลาคม อัมพรผ้าเมื่อเบิง ความคืบหน้าพี่น้อง ความคืบหน้าว่าเป็นสร้างฮอดไซแล้วครับ พ่อพี่น้อง งามงามครับปลายเดือนตุลาแล้วปีหน้าครับ ลองมานั่งมือนะครับเด้อมันสีเลี้ยวซ้ำไหนสายสีเหลืองคือเพิ่นว่าบ่ โมโนเรล ทางขึ้นลงก็คืบหน้าได้หลายพี่น้อง อันนี้อยู่ฝั่งขาเขาเด้อครับพี่น้อง ฝั่งขาเขาจะมีสองจุดนะครับอันนี้จุดแรก จุดที่สองก็อยู่หม่องสวนสาธารณะพี่น้อง ฝั่งขาเขา ด้านหน้าจะเป็นฝั่งขาออกครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้อง เดี๋ยวไปตามกันว่าเพิ่นสร้างฮอไซแล้ว ก็ฝากด้วยเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจกับพ่อสว่างแดนดิน ไปครับพี่น้องไปเบิ่งฟังขาออกกันบ้านี่ รูปแบบภายนอกโตสถานีเพิ่นก็ได้หลายแหละพี่น้องเนี่ย เห็นต้นไม้ความเบิ่งต้นไม้ไปน้ำเด้อพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่ฟังขาเข่าพี่น้อง อัปเดตล่าสุด ศรีกรีฑาพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเด้อเป็นข้อมูล ว่าสายสีเหลืองเพิ่นจะเปิดย่ำใดรูปแบบการก่อสร้างสร้างฮอดไสแล้วครับ ไปตามกันต่อพี่น้อง ไปครับ ไปย่างเบื้องกันต่อครับพี่น้อง เก็บรวบรวมภาพ บรรยากาศช่วง สถานีขึ้นลงขาเข่าพี่น้อง ขาเข่าเมือง บัดนี้เราก็จะไปเบิ่ง ฟังขาออกพี่น้อง ไปครับย่างเบื้องก้ามพรกัน ว่าสิเป็นจังได แจ๋วครับแจ๋ว ตอนนี้ผมอยู่ ฟังขาออกพี่น้อง <coughs> เบิ่งฟังขาออกรูปด้านบนของสถานีครับ ไปครับไปเบิ่งโดย ร่วมกัน ทางขึ้นลงพี่น้องไปครับ ทางขึ้นลงจุดที่หนึ่งครับ ฟังขาออกพี่น้อง กระสางในลายนะครับบันไดบันไดครับ เรียบเรือเป็นกาติดตั้งนะครับ อยู่ติดกับธนาคารไทยพาณิชย์พี่น้อง ฟังขาออก ถนนศรีนครินทร์ครับ บรรยากาศก็ สบายสบายครับเมื่อวันพฤหัสบดี พรพาอัปเดตครับศรีกรีฑาครับพี่น้องไปครับไปตามกันต่อครับ ส่วนด้านหน้าผมจะเป็น รูปแบบด้านนอกครับฟังขาออกพี่น้อง เป็นฟังขาออกครับ ศรีกรีฑา เบื้องทางขึ้นนั่งแล้วครับเห็นบ่ครับงามบ่พี่น้อง งามอยู่เด้เนาะ <coughs> กันงามมาขอจักเม่นจักไลครับเป็นกำลังใจกับพ่อสว่างแดนดิน ศรีกรีฑาล่าสุดครับยี่สิบเจ็ดตุลา ไปครับไปเบิ่งกันต่อครับ ส่วนทางขึ้นลงอีกจุดหนึ่งครับ ฟังขาออก นี่นะครับ อัปเดตการก่อสร้างครับฟังขาออกอีกจุดหนึ่งครับสายสีเหลือง ศรีกรีฑา เพิ่นจะอยู่หน้าอยู่ติดครับ อ่าสินมั่นคงประกันภัยพี่น้อง ยี่สิบเจ็ดตุลาครับอำพรพาอัปเดตการก่อสร้างเมือง สถานีศรีกรีฑาล่าสุด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องเป็นกำลังใจ ให้พ่อสว่างแดนดิน แน่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับรูปแบบการก่อสร้างล่าสุด งามพี่น้องงามงามงามแจ่มเลยครับพี่น้อง ศรีนครินทร์ล่าสุดก็วิ่งสบายๆครับพี่น้อง อัมพรกับภาพพี่น้องเบิ้ง โดยรอบครับสถานีกรุงเทพ กรุงเทพประท่านศรีกีท่าพี่น้องตรงแยกกรุงเทพกีท่าครับพี่น้องสายสีเหลือง ท้ายคลิปนี้กับอัมพรกับขอบคุณครับทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไปเบิ่งภาพรวมๆการก่อสร้าง เป็นสร้างฮอดไซแล้ว งามบ่หรือคืบหน้าไปถึงใดพี่น้อง ศรีกรีฑา ขอบคุณครับพบกันคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อสว่างนี่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย Insert Insert